เออพี่เลิศปลุกเลยพี่เลิศบุก ปลุกเลยพี่เลิศปลุกปลุกลุกขึ้นเลิฟลุกขึ้นเขาให้มาโรงเรียน เขาให้มาเรียนเขาไม่ได้ให้มานอนลุกลุก กึ่งขึ้นเลยนาย เอาถ้ามึงบุลุกกูก็นอนน้ำก็ได้ตัว เอา
แม่นค่ะเริ่มก็เริ่มรักหยอกกันค่ะ
เอา เออเอาเลยโอ้ยมีดขึ้นยาวแต่นอแข้งดากน้องซะได้
เลิศ
อย่าเด้อถึงนอคาระวังเด้อเลิศ
นั่นรับบ่ได้ นั่นนั่น
ลุกทำไมลุกทำไม
นี่ทุกไปหูบดีตีละข้างมันยังเลยแม่
อาปากก็ข้อเศร้าแหบๆบ่เลิศเอ้ย
สองสาม
อืออือเอาเลยลูกเออ เออ
วาสนา
เออลูกทำไมลูกทำไม
ให้น้องดาวสองมัดค่ะ
อย่ามายั่วเด้อเลิฟอย่ามายั่วเด้อ พี่ปีบอกว่าอีหยังวะอีหยังวะ อีหยังวะสองคนเนี่ย ดาวบอกว่า พากันลุกมากินเนี่ยเป็นหยังให้คอยกินอยู่ผู้เดียวตินี่ อ่ะ เออนะครับเออนะครับเออนะครับ สิบนาทีครับขอสิบนาทีครับ โรงเรียนกินนอนครับโรงเรียนกินนอนครับแผนกนอนก็นอนแผนกกินก็กินครับ อันนี้ท่านนี่คือสิแผนกนอนล่ะนี่เอา เอา หาเรื่องแหละบอกแล้วย่ามเอา เอาบอกนอค่ะ เอานอค่ะ นอค่ะสิไปส่วน นอหวายเขาได้บ่ อ๋อ โอ้สาวปีรับอีหลีด้วยน่ะ อ่ะ เอาสาวอุ้มกับสินอนละบ่สาวอุ้มเอ้ย อุ้มบนได้เวลานอนไป อ้าว นอค่ะ เอา เอาไปสิลุกได้เอาลุกได้บ่ได้เอา เอาเลยลัก
ค่ะผู้ใหญ่ใจดีด้านไทยนะ จะสั่งจองออเดอร์ให้เด็กๆมาหน้าไมค์หลังไมค์ก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ
นั่นพี่ปี พี่ปีก็นอนเหมือนกัน เออเริ่ม เอาแล้วครับไปทางพุ่นแล้ว ก่อกวนเด็กก่อกวน พี่เลิศบอกว่านอนนอนเลิฟนอนลงมาเลิฟนอนลงมา เฮานอนโลดเฮานอนโลด ให้อ้วนกินอยู่ผู้เดียวนั่นละเฮานอนท่าเฮานอนท่าเออ นอนท่านอนท่า อ้วนบอกว่า ลุกขึ้นลุกขึ้นมาซอยกินกันแน่นี่ ลุกขึ้นลุกขึ้นมาซอยกินแน่นี่ เลิศลักบอกว่ามานี่เลิฟมานี่มานี่เลิฟมานอนใกล้กันเลิฟ มานี่เลิฟมานี่มานี่ ไปรังแกแม่สมเหรอ ไปรังแกพี่ปีล่ะ พี่ปีนอนบ่ได้ผมนอนได้ผู้เดียวครับ เลิฟเบย มาแล้วมาทางนี้แล้วมาทางนี้แล้วเอา เอา เอามือบ่ได้เอาขาแล้วบัดนี้ ระวังเด้อระวังปักนานเพิ่นเด้อ มีดมีดปักขาเด้อ
สามสิบสี่มัดจ้า ผลกล้วยเหลือสองร้อยสามสิบห้าบาทจ้า
อ่ะอ่ะ อย่านอนอย่านอนพี่เลิศอย่าอย่าอย่าเฮ็ดจังสันเลิฟ ลุกขึ้นเลิศแล้วลุกขึ้นเลิศ ลุกขึ้นเออน้องสิถึง ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นเออลุกขึ้น โอ้ยจะแม่นมันลุกยากขี้คร้านลุกเนาะโอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ็บเส้นเจ็บเอ็นนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาฝนมีดเบิ้งฝนมีดฝนมีด เอ้ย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  เอ้ยอย่าเทียบรุ่นนะเลิฟอย่าเทียบรุ่นอย่าเทียบรุ่น อย่าเทียบรุ่น อ้วนบอกว่าทำไมสองคนนี้ตีกันดีแท้ ดูตัวอย่างอ้วนหน่อยสิ ยืนกินอย่างเดียวทำหน้าที่เต็มที่นะครับ ฮะ ทำหน้าที่เต็มที่เลย
รับออเดอร์เร็ว
ใช่ไหมดาว
ออเดอร์รับออเดอ
รับออเดอร์ครับ
ร์
เอาแล้วเอาแล้วเอา ไฟก่อกวน พี่ปีบอกว่าไม่สนครับไม่สนค่ะ นางจะนอนค่ะ
จะมาเบิ่งสภาพ
ฮะ เขาเสกซ่าให้หมานเขาแรกนี่หมานยายสม
เจ้าเบิ่ง
หมานหมานหมานยายสมแรกนี่ แม่นบ่ลูกแม่สิรวยบ่มื้อแรกนี่ รวยรวยรวยแม่สิได้ไปเฮ็ดเงินอยู่
จะให้ผู้อื่นเขานอนน้ำเนเป็นหยัง
อืออ้าวคันหูหน่อยเอ้ยคันหูหน่อยสิลูก เอาคันหูหน่อยเอาคันหูเอ้ยเว้ยท่านี่ท่านได้แต่ใดมา ก็พี่ป๋องศิษย์พี่ข้าสอนมาไง
บ่บ่เลิบตีนคือขาเถ่าคือบ่แตกคือหมู่เขาบ่
มันบ่มีห้อยตีนยังวะ
อ้าวหมู่เขาเบิ่งอ่ะขาเท้าเขาแตกแต่นี่เลิบผู้เดียวตีนบ่แตก
อืม ท่านี้ศิษย์พี่ป๋องสอนข้าเอง
อุ้ยพุ่น ทางพุ่นกับปองมองแล้วยันกันได้เล่น เล่นไปเล่นมาหลับแล้ว
ศิษย์พี่ข้าสอนมาดี
อุ้มไว้อุ้ม
อันเห็นพี่ป๋องอัน เกาหัวนะ
เออ
เขาก็เฮ็ดน้ำแต่น้อยๆเขาเฮ็ดน้ำเลยแต่กี้เขาก็บ่คิดว่าเขาสิถ่ายวิดีโอนะ มาแล้วครับรอเดอร์มาแล้วครับลุกขึ้นเร็วๆเอาสาวอุ้มเอ้ยสาวอุ้ม
บอกลูกไปลูกเจ้าเบิ่งแม่ไพ่
สาวอุ้มเอ้ยลุกความบนออเดอร์มาแล้ว ออเดอร์ออเดอร์ค่ะออเดอร์เฮ้ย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 
เออเบิ่งแม่สวยเออเออเออแม่ไพ่ว่าออเดอร์มาอีหล่าลูกเลยว่ะ
เออ
เออเนาะ
ออกแล้วค่ะ บรรยากาศที่โรงเรียน บรรยากาศที่โรงเรียนกินนอน ผู้ใดอยากนอนก็นอนครับ นอนครับ ผู้กินอยู่ด้านหน้า คนกินอยู่ด้านหน้า ด้านถัดมาห่อกลับบ้านอย่างเดียวครับ กินแล้วก็เก็บกินแล้วก็เก็บครับ แผนกเก็บ ทางพี่ อุ้ม สาวแก้มป่องนอนไม่สนโลกเลยครับ อ้าวอ้าวอุ้ยอุ้ยเบาพื้นเบาพื้นอุ้ยลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว ตึม ลมเย็นๆครับลมเย็นสบาย หนูทนไม่ไหวแล้วค่ะขอนอนงีบนึงนะคะ เด็กหลังห้องครับเด็กหลังห้อง คุณชายขายาว มานี่เร็วคุณชายขายาว ครับเฮ้ยเฮ้ย อ่ะเอากวักหน่อยพี่พี่อ่ะกวักกวักอ่ะโบกโบกโบก ซ้ายโบกขวาโบก เฮ้ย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 ยังเตือตาเหลือกแสงสันเฮ้ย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  นี่ยังยังสัน เอาไปเริ่มนอนลงหน่อยสิ